ปล่อยปล่อยควาย ปล่อยของนี่ กำลังปล่อยควาย เต็มทางเลยไม่มีทางไปเลย โอ้ยตัวนี้สูงขนาด ตัวนี้สูง โอ้เขาดีนะ สูงยาวเขาดีเลยนี่ วัวควายแม่ เต็มทางเลยไปฮอดบ่ได้ มื้อนี้ก็ว่าสิไปปลูกหญ้าซอยหลาน มาปลูกหญ้าถ่ายคลิปกันพอนะดูดิ ใหญ่ขนาดเลย อ่าสูงเนาะโอ้ควายคองนี่ มาตรฐานวะ สูง สูงสูง โอ้ควายตัวนะควายตัวที่เคยมาถ่ายนะควายใหญ่นะ เคยมาถ่ายควายตัวนะ ควายตัวนี้เคยมาถ่าย เออ เพนเราพอจะขายอันตอนนั้นพอจะขายจังหมื่นบ่นี่ควายตัวใหญ่เนี่ย เคยมาถ่ายอยู่ เอาไปทางไหนคะ
ไปพุ่นแหละนาสุรีหลังปั๊มน้ำมัน
บ่ โอ้หลังปั๊มน้ำมันผมบ่โอ้ค่ะ ไปแล้ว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  ควายเต็มคอก มันออกมาจากคอกมันเลยใหญ่เนาะ อยู่ในคอกบ่ใหญ่ปานใด เป็นควายข้างทาง เพิ่นเอาไปเลี้ยงค่ะ เพิ่นกำลังเอาออกไปอัน ไปกินหญ้า ทีนี้ว่าจะไปอันไปอันปลูกหญ้า คลิปนี้ก็ให้เบิ่งพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า